สวัสดีครับ ผมเฮียบอยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับให้รู้จักกับยิงแอดสายเทานะครับว่ามันคืออะไรนะครับสำหรับหลายคนนะครับที่ถามเข้ามานะครับว่าธุรกิจของเรานะครับอยู่ในสายเทาหรือเปล่านะครับหรือว่ายิงแอดสายเทาเนี่ยมันคืออะไรได้ยินมาหลายครั้งแล้วนะครับอ่ะคำว่ายิงแอดสายเทานะครับเราต้องมาดูก่อนนะครับว่าสินค้าหรือธุรกิจสายเทาเนี่ยมันคืออะไรนะครับยิงแอดสายเทานะครับก็คือการยิงโฆษณานะครับ สินค้าที่ผิดกฎนะครับของ Facebook นะครับผมยกตัวอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกการพนันนะฮะหวยบอลคาสิโนนะครับหรือว่าจะเป็นเงินกู้นะครับหรือว่ายาลดน้ำหนักนะครับหรือว่าจะเป็นครีมผิวขาวต่างๆนะครับที่ไม่สามารถโฆษณาได้นะครับหรือว่าสินค้าพวกโควิด สิบเก้า นะครับไม่ว่าจะเป็นแมสนะครับหรือเจลล้างมือนะครับหรือว่าจะเป็นพวกความเชื่อนะครับในเรื่องของพระเครื่องนะครับหรือว่าจะเป็นความงมงายต่างๆนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์นะที่ส่งผลต่อร่างกายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยาลดน้ำหนักนะครับหรือว่าครีมผิวขาวต่างๆนะครับก็เกี่ยวนะครับวิตามินหรือยาต่างๆนะครับ อีกอย่างนะครับก็จะเป็นพวกสินค้าแบรนด์เนมนะฮะหรือว่าจะเป็นสินค้า สิบแปดบวกนะครับซึ่งสินค้าพวกนี้นะครับหรือบริการพวกนี้เนี่ย Facebook นะครับเขาจะห้ามไม่ให้โฆษณานะครับเพราะว่ามันผิดกฎชุมชนของ Facebook นะครับนี่เราสามารถเข้ามาดูได้นะครับที่หน้านี้นะครับ หน้า policy นะครับของ Facebook นะครับมีหลายข้อเลยนะครับลองเข้ามาอ่านกันดูก็ได้นะครับแต่ว่าผมก็สรุปมาให้คร่าวๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกอะไรก็ตามนะครับที่ผิดกฎนะครับหรือว่าจะเป็นยาสูบก็ตามนะฮะหรือว่าจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับยานะครับยาผ่อนคลายหรือต่างๆนะครับหรือว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหรือ สิบแปดบวกสำหรับผู้ใหญ่นะครับอาวุธหรือว่าไม่ว่าจะเป็นพวก เงินกู้ธุรกิจเครือข่ายนะครับหรือว่าจะเป็น ยาลดน้ำหนักสินค้าสุขภาพที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับซึ่งเนื้อหาพวกนี้เนี่ยเป็นสินค้านะครับหรือบริการนะครับที่เขาถูก จำกัดไม่ให้ลงโฆษณา นะครับสลากกินแบ่งอะไรพวกนี้ก็เกี่ยวข้องนะครับ อ่ามีหลายอย่างนะครับที่เกี่ยวข้องอยู่นะครับถ้าธุรกิจของคุณนะครับเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับที่ผมพูดมานะครับแปลว่าธุรกิจของคุณอยู่ในประเภทธุรกิจสายเทา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณควรเรียนรู้นะครับคือคุณควรควรที่จะเรียนรู้ในเรื่องของการยิงแอดสายเทานะครับยิงแอดก็คือการยิงโฆษณาใน Facebook นั่นเองนะครับทำไมเราต้องควรที่จะเรียนรู้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณมีธุรกิจคุณมีร้านค้าคุณมีหน้าเพจนะครับใน Facebook แต่คุณไม่ลงโฆษณา ก็ไม่มีใครรู้จักสินค้าหรือบริการของคุณนะครับไม่มีทางที่เขาจะมาเล่นหรือมาใช้บริการของคุณนั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยปัญหานะครับก็คือถ้าเรายิงโฆษณาพวกนี้ลงไปใน Facebook เนี่ย เราจะโดนแบนนะครับหรือไม่สามารถที่จะโฆษณา อะไรเลยนะครับลงไป ได้เลยนะครับ เพราะว่า Facebook เขาจะ ใช้ เอ ไอ ในการตรวจสอบ แล้วก็เมื่อเขาตรวจสอบได้เนี่ยเขาจะแบน Account ของคุณทันทีนะครับ แบนบัญชีโฆษณา และแบนโฆษณาของคุณทันที ทีนี้นะครับ คุณควรที่จะเรียนรู้เรื่องของการยิงแอดสายเทานะครับ เพราะว่ามันจะช่วยแก้ปัญหาต่างๆนะครับ ที่คุณจะเจอนะครับจากการยิงแอดนะฮะอ่าคือเป็นวิธีนะครับที่ ผมได้รวบรวมแล้วก็แนะนำให้ทุกคนได้นำไปใช้กันได้ เพื่อที่จะรันธุรกิจต่อไปได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะฮะวิธีการปลดลิมิตนะครับ ของบัญชีโฆษณานะครับใน Facebook นะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย ในหนึ่ง Facebook นะครับ เราจะสามารถใช้ได้แค่สองบัญชีโฆษณาเท่านั้นนะครับ แล้วก็ในหนึ่งบัญชีโฆษณาเนี่ยยิงได้แค่สามร้อยบาทต่อวันเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการปลดลิมิตเนี่ยมันจะช่วยฮะช่วยให้เรายิงได้ถึง แปดพัน บวกต่อวันนะครับ แปดพัน บวกต่อวันนะครับ แค่นั้นยังไม่พอนะฮะยังมีอีกสิบบัญชีโฆษณานะครับ ที่ผมจะสอนให้ทุกคนทำได้นั่นเองนะครับ ซึ่งคุณควรที่จะเรียนรู้เพื่อที่จะสามารถนำไปโฆษณากับธุรกิจของคุณได้โดยที่มันจะไม่สะดุดนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นพวกลิงก์ไลน์ต่างๆนะครับ ลิงก์ไลน์ร้านค้าของคุณที่มันโดนแบนนะครับ เพราะว่าเขาตรวจเจอว่าลิงก์นี้เนี่ยมันไม่ปลอดภัยแล้ว หรือว่ามันผิดกฎนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นบัตรนะครับที่คุณทำไว้ใช้งาน แต่ว่ามันโดนแบนไปนะครับ เราจะมีวิธีการนำบัตรมาใช้ยังไงนะครับ คือคุณควรที่จะเรียนรู้เรื่องพวกนี้นะครับ ไม่งั้นเนี่ยคุณไม่สามารถที่จะทำธุรกิจพวกนี้ได้หรอกครับ เพราะว่าไม่นานนะครับ Facebook เขาก็จะรู้แน่นอนว่า สินค้าที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ยมันผิดกฎของเขานะครับ ซึ่งเรียกง่ายๆก็คือสายเทานั่นเองนะครับอ่านะครับ เรามาดูกันนิดนึงนะฮะว่าทำไมเราต้องยิงแอดสายเทาให้เป็นนะครับ อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับ ว่าถ้าคุณไม่โฆษณานะครับ ก็ไม่มีใครรู้จักร้านคุณครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งเลยคือขยายธุรกิจนะครับ คุณจะได้หาลูกค้านะครับ แล้วก็คุณจะต้องมีการโปรโมทนะครับ ถ้าคุณอยากหาลูกค้าคุณก็ต้องโปรโมทนะครับ การยิงแอดนี่คือวิธีการโปรโมทร้านค้าที่ผมถือว่าเร็วที่สุดนะครับ แล้วก็ได้ผลไวที่สุดนะครับ จะดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่คุณนำไปใช้ได้หรือเปล่านั่นเองนะครับนำไปใช้เป็นหรือเปล่า แล้วก็เข้าใจมันอย่างดีหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดคุณไม่โฆษณาอะไรเลยนะครับ คุณสร้างเพจอย่างเดียว หรือคุณจะโพสต์ลงหน้า Facebook อย่างเดียวเนี่ย ไม่มีทางที่ลูกค้าเนี่ยจะมาหาคุณได้นะครับ เพราะว่าการโพสต์ลงหน้า Facebook เนี่ย เอ่อ Facebook เขาก็ปิดกั้นไม่ให้มีการขายของหรืออะไรก็ตามแต่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคุณควรที่จะเรียนรู้เรื่องนี้นะครับ ไม่ช้าหรือเร็วคุณก็ควรที่จะเรียนรู้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเรียนรู้เร็ว คุณก็ชนะคู่แข่งได้นะครับ แล้วก็คุณก็สามารถที่จะทำธุรกิจต่อไปได้นั่นเองนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับรู้เทคนิคเยอะนะครับ นั่นก็คือการเหนือคู่แข่ง ถ้าเกิดคุณรู้เทคนิคเยอะนะครับ ถ้าถ้าคู่แข่งคุณไม่รู้แต่คุณรู้ นะครับ แค่นี้คุณก็ได้ลูกค้าไปแล้ว นะครับ การยิงโฆษณาที่ผิดกฎเนี่ย ผมบอกเลยว่ายังไงเนี่ยคุณก็จะโดนแบนอยู่แล้ว ไม่ช้าก็เร็ว เพราะว่าเขาจะมี เอ ไอ นะครับที่เอาไว้ตรวจสอบได้ แต่ถ้าคุณรู้ว่าเขาตรวจสอบตรงไหน ตรวจสอบยังไง และคุณรู้วิธีที่จะหลีกเลี่ยงให้มันโดนแบนช้าลงนะครับ แล้วก็โปรโมทได้เร็วขึ้นเนี่ย คุณก็จะได้ ลูกค้าไปนั่นเองนะครับ นี่เป็นวิธีง่ายๆ นี่เป็นแนวคิดง่ายๆนะครับ นะฮะมาดูต่อไปนะครับ สร้างโอกาสทางธุรกิจนะครับ นี่ก็เหมือนข้อที่แล้วนะครับ ง่ายมากนะครับ ถ้าเกิดคุณรู้จักคู่แข่ง รู้จัก ว่าคู่แข่งเนี่ยเขาทำอะไรได้หรือทำอะไรไม่ได้ แล้วเราเนี่ยมีความรู้ที่เหนือเขา เราสามารถยิงแอดเป็น เราสามารถเข้าใจกระบวนการทุกอย่างนะครับ ที่เราจะหาลูกค้าได้ แค่นี้เราก็ชนะคู่แข่งแล้ว นะครับ โอเคนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ถามว่ายิงแอดสายเทาคืออะไร นะครับ หรือว่าธุรกิจของคุณเนี่ยอยู่ในสายเทาหรือเปล่านะครับ ผมหวังว่าคุณดูคลิปนี้แล้ว คุณก็จะเข้าใจนะครับ แล้วก็ จะกระจ่างมากขึ้นนะครับว่า คุณจะทำอะไรต่อไปนะครับ ในการจะเดินสายของธุรกิจประเภทที่ผมกล่าวไปนั่นเอง นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ ผมเฮียบอยนะครับ ยินดีที่รู้จักทุกคนนะครับ แล้วก็ใครติดปัญหาอะไรก็ลองทักมาถามกันได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ